สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่ามื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันน้องหล่าครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แต่ก่อนน้องหล่าสิเว้าความฝันสู่ฟังน้องหล่าถามบ่าวหน่องก่อนทักมาถามเพิ่นว่าน้าน้องให้หล่าถามแหน่บ่าวหน่องเลยว่าว่าจังใดอันให้ถามเนี่ยมีรถของเล่นตาไคร่คันใดที่เป็นสีแดงล้อสีเขียวเนี่ยบ่าวหน่องก็เลยว่าเป็นหยังเพิ่นว่ามันเกี่ยวกับความฝันหนูเพิ่นว่าจั่งซี้นะมันเกี่ยวกับความฝันหนูบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าเกี่ยวกันแนวใดบ่าวหน่องก็เลยมาหารถคันนั้นมื้อที่น้องหล่ามานั่นรถคันนี้ยังบ่มามื้อที่น้องหล่ามามามาถวายรถตาไคร่รถคันนี้ยังบ่มามาหลังน้องหล่าประมาณสองมื้อประมาณสองมื้อรถคันนี้จังมาบ่าวหน่องก็เลยมาเบิ่งมาเบิ่งรถใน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 กองที่ที่ที่เพิ่นเอามาจอดถวายมีอีหลีครับมีอีหลีเป็นรถสีแดงล้อสีเขียวบ่าวหน่องเห็นนี่บ่าวหน่องยังขนลุกเลยบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามความฝันเพิ่นเป็นจังไดฝันมาจังไดเพิ่นว่าอันบ่าวหน่องถามเพิ่นนะมื้อนั้นหนูฝันคืนวันเสาร์หนูฝันคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์ก็มาวันอาทิตย์เนาะกับวันอาทิตย์เพิ่นว่าหนูฝันเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งเล่นนั่งอยู่เทิงรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงที่จอดอยู่บ้านเพิ่นว่าบ้านน้าน้องน่ะมอเตอร์ไซค์คันสีแดงนั่งนั่งค่อมเบาะอยู่นั่งค่อมเบาะอยู่คันสีแดงบ่าวน้องก็เลยถามว่าแม่นคันที่อันหล่าฝันงวดวังหันบ่เพิ่นว่าแม่นนั่งคันนั่นล่ะแต่ว่าในมือเด็กน้อยจับรถเป็นรถของเล่นเพิ่นว่าจับรถของเล่นเลื่อนอยู่ในเบาะรถเลื่อนอยู่ในเบาะรถมอเตอร์ไซค์น่ะเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาเพิ่นเห็นหนูเพิ่นก็หันหน้ามายิ้มเพิ่นก็ควักมือเพิ่นก็ควักมือแบบนี้ควักมือแบบนี้แล้วก็มาซี้ใส่รถคันคันน้อยเพิ่นควักมือสิเนาะลักษณะเพิ่นว่าควักมือแบบนี้แล้วก็ซี้ใส่รถคันน้อยแล้วก็มาอันกลิ้งเล่นน่ะนะเพิ่นว่า เพิ่นอันคือจังลักษณะว่าชวนหนูเล่นรถนำนี่ล่ะเพิ่นว่า ในฝันน่ะ บัดนี้หนูก็แต่ว่าหนูน่ะบ่กล้าเข้ามาหนูก็ได้แต่ยิ้ม เพิ่นว่า หนูก็ได้แต่ยิ้มบัดนี้เพิ่นก็เลยเอิ้น เพิ่นก็เลยเอิ้นแต่เพิ่นยิ้มซื่อๆเด้เพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้มซื่อๆแล้วเพิ่นก็เอิ้นก็ยังเอิ้นอยู่ จนหนูนั่น ได้ย่างเข้ามาเล่น จนจนย่างเข้ามาแล้วก็มาจับรถน่ะ มาจับรถของเล่นน่ะ บัดนี้หนูก็เลยเบิ่งลักษณะรถน่ะมันเป็นรถกระบะ เพิ่นว่ามันเป็นรถคันสีแดงล้อมันสีเขียว หนูก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น หนูก็เลยเว้าให้แม่ฟัง แม่ก็เลยว่าแม่นมันคิดหลายบ่เพิ่นว่าแม่นมันคิดหลายบ่ อัน มื้อเอารถไปถวายตาไข่แล้วกันคิดหลายบ่เพิ่นก็ว่าบ่หนูบ่ได้คิดหลายเลยหนูบ่ได้คิดอีหยังเลยว่าซั่นหนูก็คิดแต่ว่าฝันก็ฝันบ่ฝันก็แล้วแค่นั้น แต่ว่ามามื้อนึงคืนนั้น หนูก็ฝันเพิ่นว่า หนูก็เลย <laughs> ทักมาถามว่ารถคันนั้นมีบ่ บ่าวน้องก็มาเบิ่งครับมีอีหลีครับ มีอีหลี บ่าวน้องเห็น บ่าวน้องยังขนคิงลุกเลยที่น้องหลาทักมาถามเพิ่นบ่ได้โทรมาเพิ่นทักมา บ่าวน้องก็เลยถ่ายรูปรถ ส่งให้เพิ่นเบิ่งว่ารถลักษณะแบบนี้บ่ เพิ่นว่าแม่น รถแบบนี้เลยคันสีแดงล้อสีเขียวเพิ่นว่า <laughs> ห่วย แต่ว่า ในฝันนั่นเป็นเด็กน้อยเด้เป็นเด็กน้อยเห็นเป็นเด็กน้อยเด้เพิ่นว่าซี่นะนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์คันสีแดงแล้วก็ มือเพิ่นน่ะเล่นรถ เล่นรถน้อยอยู่ เดี๋ยวบ่าวน้องสิเอาให้เบิ่ง นี่ครับบ่าวน้องเบิ่งเบิดสุคันแล้ว มันบ่มีคันใด ที่เป็นล้อสีเขียว มีคันนี้คันเดียว บ่าวน้องก็ยังงงอยู่เพราะว่ามือน้องหลามานั่น อัน รถคันนี้ยังบ่มา นี่ครับ รถสีแดง ล้อสีเขียวครับ แล้วบังเอิญรถคันนี้มีเลขนำครับ รถคันนี้มีเลขนำ โอ้ยขนลุก <laughs> ตาไข่เอ้ย ให้ผู้ใดเห็นรถเลขรถคันนี้ให้ได้ถือเลขไปนำกันสุผู้สุคนเด้อตาไข่เด้อนี่ครับเลขรถคันนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวหนองสิพา มาเบิ่งเลขรถคันนี้ บ่าวหนองตรวจเบิ่งหมดซุหม่องแล้ว มีเลขอยู่ หม่องเดียวครับ มีเลขมีเลขอีหลีเลย เลขตัวเดียว เลขตัวเดียวรอบคัน บ่าวหนองก็บ่าวหนองก็เพิ่งสังเกตเด้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาถวาย เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาถวายตาไข่บ่าวหนองก็บ่ได้สังเกตว่ารถคันนี้มีเลขหรือบ่มีอะนะถ้ามีก็ ก็สิเห็นตัวบ่าวหนองก็สิเอาลงลงคลิปตัว แม่นบ่อันนี้บ่าวหนองบ่เห็นอีหลีครับบ่าวหนองบ่เห็นอีหลีเดี๋ยวบ่าวหนองแกะก่อน เดี๋ยวบ่าวหนองแกะก่อนแล้วมาเบิ่งเลขนำกัน ไอ้ น้องลาครับฝันว่าตาไข่ส่วนเล่นรถ อ่ะบ่าวหน่องแกะแล้วสิได้ส่องเบิ่งนำกันคักๆครับสิได้ส่องเบิ่งนำกันคักๆเนาะ ขนลุก เอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาเบิ่งเลขครับ ครับ บ่าวหน่องเห็นบ่าวหน่องยังขนลุกเลย บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ่งได้ว่ารถคันนี้มีเลขนี่ครับเลขในรถ เก้าห้าศูนย์ คันแดงล้อเขียวเหมือนกับที่น้องหลาถามผมมาเลย เก้า ห้าศูนย์ครับนี่ครับ นี่ด้านหน้าก็มีเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์รอบคันเลย นี่ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตคือกันว่ารถคันนี้มีเลข เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นเอามาถวายมื้อนั้น เอฟ ซี เพิ่นเอามาถวายตาไข่ หลังที่หลังหลังจากน้องหลาเอามา สองมื้อ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อนี่ เก้าห้าศูนย์นี่ซองหม้องใดมีแต่เก้าห้าศูนย์ซองหม้องใดก็มีแต่เก้าห้าศูนย์ นี่เบิ่งด้านหลัง นะบางด้านหลังก็มีแต่เก้าห้าศูนย์ นี่ครับ ด้านข้างสองข้างก็เป็นเก้าห้าศูนย์ ด้านหน้าก็เก้า ห้าศูนย์ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวน้องกับเพิ่งสังเกตนี่แหละคันน้องหลาบ่ทักมาถามบ่าวน้องก็บ่ได้สังเกตถ้าปกตินั่นถ้าบ่าวน้องเห็นเลขในรถตาไคร้บ่ บ่าวน้องเอามาเว้าลงคลิปแล้วอันนี้บ่าวน้องบ่เห็นอีหลีบ่ฮู้อีหลีฮู้แต่ว่าเป็นรถ กระบะบิ๊กฟุตแต่ว่า เป็นหลอดสีเขียวเนี่ยขึ้นถามขึ้นน้องหลาว่านี่ล่ะ นี่ครับ โอ้ขนลุกเด้ นี่แหละครับเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเพิ่นเว้าให้ฟังบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับผมความฝันน้องหลาครับฝันว่าตาไคร่ ส่วนเล่นโลด ตาไคร่ส่วนเล่นโลดเห็นไหม ยิ้มปุ๋ยเลยหน้าเฮ็ดขมุมอยู่ เป็นตาหยิกคือหยังตอนนี้ตาไคร่นี่ตาไคร่บ้านบ่าวหน่องเป็นตาหยิกคือหยังนี่เบิ่งเจ้า เป็นตาหยิกบ่ เป็นตาหยิกคือหยังนี่ แก้มเฮ็ดปุยลุยอยู่ นี่ครับ เลขรถนะครับเด้อ เก้าห้าศูนย์ครับ เก้าห้าศูนย์เลขรถ เลขรถตาไคร่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ ครับเบิ่งไว้เด้อ น้องหลาเพิ่นฝันแล้วครับ เพิ่นฝันแล้ว อ้าวมารับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกมิถุนาหกเจ็ดนะครับผม เลขรถตาไคร่บ้านบ่าวหน่องครับ ฝันน้องหลาครับฝันต่องวดฝันแรกเพิ่นเพิ่นว่า ฝันแรกเพิ่น ต่องวดงวดวันที่สิบหกมิถุนาหกเจ็ด ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ